ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะทีแรกนะผมก็ว่าจะไม่สรุปล่าง ชุดเต็มให้สมาชิกนะฮะเพราะผมว่าผมจะไปสรุปทั้งบนทั้งล่างในบินเดียวกันวันที่14เลยนะฮะสมาชิกก็ขอมาเยอะอยากให้ผมสรุปล่างเป็นชุดเต็ม นะครับ ให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะเพราะว่าชุดเต็มนะครับ ก็เข้าบ่อยนะสมาชิกนะ สำหรับชุดเต็มล่างของผมนะครับผมก็จะมาสรุปล่างให้เลยนะสมาชิกนะครับก็ดูให้มันจบนะสมาชิกนะก็ก่อนอื่นนะ เดี๋ยว สมาชิกผมก่อนที่จะไปสรุปนะผมจะมีสูตร10ล่างตัวเดียวนะครับมาฝากสมาชิกก่อนนะฮะทำสูตรล่างตัวเดียวนี่หลัก10ล่างเนี่ยตัวเดียว นะครับดูสูตร10ล่างตัวเดียวสูตรใหม่เสร็จแล้วผมก็จะมาสรุปล่าง ชุดเต็มให้เลยนะสมาชิกนะก็ นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับสมาชิกนะก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทรนักคำนวณผมด้วยนะสมาชิกนั้นแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะก็ <coughs> นะครับก่อนที่จะเข้าไปสรุป ดู ชุดสรุปผมนะครับก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ก็ทุกๆข้อมูลนะครับผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะอ่ะมาดูฮะ ก่อนที่จะไปสรุปนะครับชุดเต็มล่างให้สมาชิกได้รับชมกันสมาชิกขอมาเยอะนะฮะผมก็จะมาสรุปให้เลย นะครับชุดเต็มล่างของผมนะทั้งหมด นะฮะ9ชุดนะฮะชุดเต็มล่างนะฮะ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไป สรุปก็มาดูสูตร10ล่างตัวเดียวนะฮะลงให้วันนี้เป็นงวดแรกสูตรใหม่นะฮะแต่ผมใช้จริง แล้วก็ฟันธงที่10ล่างชุดนี้เลยนะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบนะฮะเดี๋ยวมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันนะอ่ะสูตร10ล่างตัวเดียว นะครับ <coughs> นะครับ งวดแรกสูตรได้เลข5พ้นออก57นะฮะ5ก็มานะครับที่หลัก10ล่างนะฮะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2นะฮะสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวได้เลข8นะพ้นออก82นะฮะอ่ะ ก็ อันนี้ผมใช้จริงเลยนะสมาชิกนะผมทำให้ดูนะฮะเข้าตามนี้จริงนะฮะ นะครับทำให้ดู งวดที่ผ่านมามันก็เข้าตามนี้นะผมก็จะมา แจกสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันจริงเลยงวดนี้ใช้จริงนะฮะ อ่ะงวดที่3นะฮะสูตรได้เลข8อีกฮะพ้นออก83นะสมาชิกนะพ้นออก83นะครับก็ถูกเป็นงวดที่3นะ8มาที่หลัก10นะฮะหลัก10สูตรหลัก10ตัวเดียวนะสมาชิกนะ อ่ะมาต่อกันงวดที่4งวดที่4สูตรได้เลข3หลัก10ล่างตัวเดียวพ้นออก36นะ3นะครับก็มาที่หลัก10อีกนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่4นะครับ นะครับ4งวดรวดแล้วอ่ะมาต่อกันงวดที่5นะฮะงวดที่5สูตรหลัก10ล่างตัวเดียวเลข9ก็ออก92นะครับสมาชิกนะก็9ก็มาที่หลัก10ล่างอีก ตามปกตรงตามปกอ่ะได้ เข้า5งวดรวดแล้วอ่ะงวดที่6ก็คืองวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้นี้นะครับ ทำไว้ดูในสมุดสูตรมาจริงๆครับ ได้เลข3ครับพอออก30 3ก็มาที่เลขหลัก10นะครับก็ถูกเป็นงวดที่6นะงวดนี้ลงให้สมาชิกได้รับชมพร้อมแจกสูตรเป็นงวดแรกอย่าเพิ่งหลุดนะสมาชิกนะครับ ขอลองสูตรไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งหลุดเพราะสูตรนี้ผมใช้จริงนะครับ เอามาดูวิธีคิดวิธีทำงวดนี้ใช้จริงจะได้เลขตัวไหน จะผ่านหรือจะหลุดก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกหลัก10ล่างตัวเดียวเลยนะสมาชิกนะครับ เน้นๆผมเน้นเลยนะสมาชิกนะ <coughs> นะครับ สูตรนะสมาชิกนะวิธีคิดวิธีทำนะนำหลักหมื่น1ครั้งมาบวกหลักหน่วย1ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เอาใหม่นะฮะสมาชิกผิด นำหลักหมื่น1ครั้งมาบวกหลักหน่วย1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1นี่1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1นี่3ครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2นี่1ครั้ง นะสมาชิกนะก็ได้เท่าไหร่ไปบวกเลข2คงที่นะครับงวดนี้ก็จะลงท้ายด้วยเลข1นะฮะสมาชิกนะ ลองมาบวกดู4บวก8เป็น12นะครับ12บวก9นะครับเป็น21เอาตัวท้ายก็คือเลข1นับได้ง่ายๆนะสมาชิกนะ4บวก8ได้2เอาตัวท้ายนะ4บวก8ได้2นะ2บวก9ได้1นะฮะ1บวก0ก็ได้1บวก0อีกก็ได้1บวก0อีกก็ได้1นะฮะ1บวก8ก็ได้9นะครับ9บวก2ก็ได้1นะฮะสมาชิกก็ลงท้ายด้วยเลข1งวดนี้หลัก10ล่างตัวเดียวผมใช้จริงก็คือเลข1นะสมาชิก แล้วก็ไปติดสูตรนะครับเยอะเลยเลข1ล่างนะครับ ก็ฝากสมาชิกไว้ด้วยนะสมาชิกนะผมใช้จริงแล้วก็คู่ชุดล่างผมก็ลงให้ก็ติดเลข1เยอะนะสมาชิกนะก็ฝากไว้ด้วยงวดนี้หลัก10ล่างตัวเดียว เน้น เลข1นะครับสมาชิกนะสมาชิกแคปไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้าสูตรเข้าก็สมาชิกก็นำไปต่อยอดได้นะฮะวันนี้ผมเน้นที่หลัก10ล่างเลข1นะสมาชิกนะครับ <coughs> นะครับก็ถูกผิดถูกถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วย นะครับสมาชิกนะ นะครับผมแยกนะฮะสมาชิกนะผมแยกออกมาจาก หลักสิบล่างตัวนี้ นะครับสมาชิกนะผมได้แยกมาจาก ชุดนี้นะฮะ ชุดที่ผมจับให้นะ ผมเน้นมาที่18เนี่ย ก็หลักสิบล่างตัวเดียวเนี่ยก็คือเลข1ก็สูตรเดียวกันเนี่ยนะสมาชิกเนี่ย หลักสิบล่างตัวเดียว ผมแยกอันนี้จับคู่อันนี้ผมแยกมาเดี่ยวให้นะสมาชิกนะไม่สับสนนะฮะสมาชิกนะอันนี้ ผมก็จะนำชุดพวกนี้ละไปที่ผมเคยคำนวณมาแล้วนะสมาชิกไปสรุปให้ฮะอันนี้ก็เป็น1819อันนี้เลข8เด่นล่างตัวเดียวเป็นสูตรเก่านะครับสมาชิกนะอันนี้ก็จะมาชอบมาหลักหน่วยเห็นไหมฮะ ก็ที่ลงไปให้แล้วนะฮะสมาชิกนะอันนี้ก็ <coughs> นะครับ คนละสูตรกันนะสมาชิกนะอย่าสับสนนะฮะสองสูตรนี้วิธีคิดวิธีทำต่างกัน นะครับ ชอบมาหลักสิบอันนี้งวดเมื่อกี้นี้ได้เลข0นี่ลงไปหลักหน่วยอันนี้ก็งวดนี้ได้เลข1นะฮะแต่เน้นไปที่หลักสิบ นะครับอันนี้เน้นไปที่หลักสิบเลยตัวเดียวเลยนะสมาชิกชนกันที่เลข1นะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสูตรสูตรพวกนี้นะฮะสมาชิกผมได้ทำให้สมาชิกลงไปแล้วนะก็จะเอาสูตรเก่าๆนี่นะมาสูตรที่ผม นะครับไม่มีไปเอานอกสูตรที่ผมลงให้มาสรุปนะฮะอ่ะก็จะมีสูตรที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะแล้วก็จะมีอีกหลายสูตรนะที่ผม นะครับไม่ได้นำมาให้ดูนะฮะ ก็นำมาจากสูตรทั้งนั้นนะฮะมาสรุปนะครับไม่มีมั่วตัวเลขใดๆทั้งสิ้นสมาชิกชอบก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองอ่ะมาจับคู่ชุดเลยนะสมาชิกนะ ผมแยกให้เลยนะสมาชิกนะ หลัก สิบล่างตัวเดียวนะสมาชิกนะโอ้ยไม่ใช่หลักสิบล่าง4ตัวทั้งหมดนะฮะ ได้1 4 5 6นะฮะ4ตัวหลักหน่วยล่าง ได้3ตัวก็คือ7 8 9นะจับคู่ชุดก็จะได้ประมาณนี้แต่หลัก10ล่างนี้ ผมตัด เลข4ทิ้ง นะครับสมาชิกนะ ครับ ผมมีอันนี้คือส่วนตัวนะฮะหลัก4ผมติดดับ ล่างของผมทุกหลักเลยไม่ว่าจะ หลักหน่วยหลักสิบนะฮะ ดับเลข4นะฮะอันนี้ส่วนตัวนะฮะถ้าสมาชิกชอบเลข4ก็นำไปจับคู่ชุดก็4 7 4 8 4 9ได้นะฮะสมาชิกนะ ก็ตามนี้นะฮะแต่ส่วนตัวผมตัดนะครับ <coughs> อ่ะมาจับคู่ชุดล่างนะครับ ผมก็จะได้9คู่ชุดนะครับก็จะได้ นะ17 18นะครับแล้วก็19นะครับ <coughs> นะครับแล้วก็5 5 7นะครับ58นะครับ59นะครับแล้วก็67 68แล้วก็69ผมจับ9ชุดนี้นะครับ สมาชิกเพราะผมตัด หลัก10ล่างเลข4ผมตัดทิ้ง นะครับถ้า สมาชิกชอบก็นำเลข4มาจับประกบคู่ชุด47 48 49ก็จะได้12คู่ชุดนะฮะสมาชิกนะแต่ผมเน้นให้แค่ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ชุดเต็มของผมนะครับสมาชิกนะก็ประมาณนี้ นะครับ สมาชิก <coughs> นะครับชอบตัวไหนนะฮะสมาชิกก็พิจารณาอันนี้คือชุดเต็มผมแล้วนะสมาชิกนะ ครับก็ประมาณนี้ นะครับ สรุปให้งวดประจำวันที่ นะครับงวดประจำวันที่17นะสมาชิกนะ17นะครับ 17/2/65นะสมาชิกนะชอบก็พิจารณาเอานะฮะ ลงให้ในช่องนะครับ แอดทรนะครับ นักคำนวณนะสมาชิกนะอันนี้คือชุดเต็มล่างนะฮะ นะครับก็ตามนี้นะสมาชิกนะ ฝากไว้พิจารณาด้วย <coughs> ครับเน้น9ชุดนะครับ9ชุด นะครับสมาชิกนะก็9ชุด นะครับ ทีนี้ ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้สมาชิกนะครับชอบอยากให้ผมเน้นนะฮะตัวเด่นให้นะครับสมาชิกนะ ผมเน้นตัวเด่นให้นะสมาชิกนะ <coughs> ข้างบนนะฮะ ผมเน้นให้ที่ ปากกาแดง ผมเน้นให้ที่ เลข1นะครับกับเลข8นะสมาชิกนะ ครับ เน้นล่างนะฮะสมาชิกอันนี้เน้นล่างนะ เน้นล่างให้เลข1กับเลข8สมาชิกชอบตัวไหนก็ไป แยกแยะเอานะถ้าผมเน้นให้นะผมเน้นไปให้ก่อนนะสมาชิกนะตัวเดียวเลย18นะสมาชิกนะ18ตัวเดียว นะครับผมชอบ นะ อันนี้ชอบส่วนตัว18ได้แต้ม9ผมนะสมาชิกนะ ครับก็ถ้าสมาชิกไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะอันนี้แต้ม9นะครับ <coughs> ก็สูตรทุกสูตรนะครับผมนะครับ ไม่มีมั่วตัวเลขแน่นอนนะสมาชิกนะก็ นะครับ ทุกสูตรนะผมนำมาจากการ ที่ผมสูตรทุกสูตรอะที่ผมนำมาคำนวณให้สมาชิกผ่านตามาแล้วนะในแต่ละคลิปนะครับไปย้อนดูได้นะสมาชิกอันนี้ก็คือชุดเต็มผม พร้อมตัดแต้ม แต้มผมมีแต่ผมไม่ลงนะสมาชิกนะเพราะผมไม่ พวกแต้ม เลขดับ แต้มกับเลขดับเนี่ย ผมจะไม่ลงนะครับผมจะลงเป็นเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด10หน่วยบน10หน่วยล่าง นะเด่นบนตัวเดียวเด่นล่างตัวเดียวอ่ะผมจะลงประมาณนี้นะฮะในช่องผมแต่ผมจะไม่ลง นะครับแต่ผมมีทุกสูตรนะฮะผมทำไปดูอย่างเช่นแต้ม10หน่วยบนแต้ม110หน่วยบน แต้ม10หน่วยล่างประมาณนี้ผมทำไว้ดูของผมเองแล้วก็ ดับบนดับล่าง ดับหลัก แต่ละหลักอ่ะผมมีหมดนะสมาชิกนะผมก็ทำไปดูของผมแต่ผมไม่ลงนะครับพวกเลขดับเลขอะไรอย่างนี้นะฮะสมาชิกนะ ผมจะลงแต่เลขเด่นเท่านั้นนะฮะ <coughs> ก็สมาชิกถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาผมเน้นให้ตัวเดียวเลย18นะ เด่น1กับ8ล่างนะ ระหว่าง2ตัวนี้มาแน่ๆตัวหนึ่งนะเพราะชน นะฮะเลขเด่นผม เยอะที่สุดทุกสูตรนะสมาชิกเนาะก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วย นะครับ <coughs> สมาชิก ก็ตามนี้นะฮะใครที่ขออยากให้ผมลงชุดสรุปล่างให้ก็ตามนี้เลยนะฮะผมเน้นไปที่18นะครับสมาชิกนะ ครับอ่ะ ถ้าเป็นตัวรองก็19อีกตัวหนึ่ง <laughs> นะสมาชิกนะอ่ะก็ตามนี้18 19แต่เน้นไปที่ผมเน้นไปที่18นะฮะสมาชิกนะ18 19เนี่ย นะครับ <coughs> ผมจะมาเน้น เนี่ยสมาชิกผมจะจับชุดให้จับชุดเนี้ยเป็นชุดเน้นเลยนะเนี่ย18 19นะ ลุ้น2ชุดนี้นะสมาชิกนะ ครับถ้าสูตรหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะผมเน้นไปที่18 19ก็อันนี้ก็ชุดสรุป9ชุดเต็มนะเน้นไปที่18 19เหมือนกันนะสมาชิกนะอ่ะ ชุดสรุปล่างก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะเดี๋ยวอีกทีหนึ่งผมจะไปตัดอันนี้แค่ชุดอันนี้ชุดเต็มนะถ้าเป็นชุดตัดอ่ะ ผมจะนำไปจาก9ชุดเนี้ยผมจะนำไป4ชุดนะฮะมี18 19แล้วเหลืออีก2ชุดผมจะนำไป นะครับ สรุปพร้อมกับ ในบินเดียวกับชุดสรุปบนให้เลยนะสมาชิกนะ ครับก็ฝากติดตามด้วยวันที่14สรุปทั้งบนทั้งล่างในชุดตัดให้นะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ชุดสรุปล่างชุดเต็มก็ประมาณนี้ครับใครที่ขอมาก็มารับไปได้นะสมาชิกนะชุดสรุปล่างผม ชุดเต็มงวดประจำวันที่ 17/2/65 ก็ตามนี้นะสมาชิกนะ สรุปล่าง9ชุดมี17 18 19 5 57 58 59แล้วก็67 68 69นะผมเน้นไปที่2ชุดนะ18กับ19นะครับอันนี้ก็คือชุดเต็มนะเน้นไปที่18กับ19เลขเด่นล่าง2ตัวนะ1กับ8นะครับสมาชิกนะ1กับ8ชอบชุดชอบตัวไหนก็สมาชิกก็นำไปพิจารณาเอานะอันนี้คือตามสูตรผม นะครับถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะเอาพรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนนะสมาชิกนะพรุ่งนี้วันที่ นะครับ ก็ใกล้แล้วใกล้วันที่13 14แล้วได้จะมาสรุปให้นะสมาชิกนะพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามด้วยจะเป็นสูตรไหนสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ